คนเป็นพ่อนะ ก็ต้องมีหน้าที่รับผิดชอบดูแลลูกนะ ไม่ใช่ว่ามีความเงี่ยน แล้วก็เยผู้หญิง แล้วมันจะท้องมันจะมีลูกอะไรก็ปะช่างหัวมันนี่คือสันดานของผู้ชาย สันดานผู้ชายที่เหี้ยที่เห็นแก่ตัว โดยเฉพาะชายไทย ชายไทยเนี่ยเห็นแก่ตัวที่สุด ไม่มีความรับผิดชอบต่อครอบครัว ไม่มีความรับผิดชอบต่อลูก ทุกอย่างทิ้งให้เป็นหน้าที่ของผู้หญิงนะ นี่คือสันดานของผู้ชายไทย ในประเทศไทยนั้นเป็นอย่างนั้นจริงๆชายแท้นะ มีประมาณ10 ล้านคนสันดานเป็นอย่างนั้นหมดเลย เพราะว่าจะไม่เคยสนใจลูกเลย มีความเงี่ยนกระเยผู้หญิง ผู้หญิงจะอุ้มท้องก็เรื่องของมึงลูกจะเกิดออกมาผู้หญิงมีหน้าที่ดูแลก็เรื่องของมึงลูกจะเป็นยังไงก็ไม่ได้สนใจนี่คือสันดานของผู้ชาย ตอนนี้คนก็มาลุมด่า บอกว่ากุข่าวพ่อตายทิพย์ ทำไมถึงนิสัยอย่างนี้ พ่อของตัวเองพ่อบังเกิดเกล้า สังคมมันแย่ไง สังคมมันแย่ คนจนนะเนาะ คนจนมันพ่อแม่พ่อก็เป็นอย่างนี้แม่ก็เป็นงี้ชีวิตครอบครัวก็จน อยากได้เงินจะทำยังไง ก็ดูแม่ค้าออนไลน์ตั้งเยอะแยะ โกหกตอแหลก็ได้ดีก็รวยกันประสบความสำเร็จ แต่คนที่ทำแบบตรงไปตรงมา โอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็ยาก นะมีแม่ค้าออนไลน์ โกหกตอแหลเล่นการพนันนะ เล่นการพนันขนเงินไปเล่นต่างประเทศเล่นพนันออนไลน์ แต่มันก็ประสบความสำเร็จ มันก็ประสบความสำเร็จมันก็รวยมันก็ซื้อรถ40 ล้าน50 ล้าน มันก็ซื้อบ้านใหญ่โตเป็น100 ล้าน คือพวกเนี้ยโกหกตอแหลแล้วก็รวยแล้วก็ประสบความสำเร็จ แล้วคนก็ตกเป็นเหยื่อก็เยอะ เช่น ออมทองอย่างเงี้ย ซื้อกล่องสุ่มอย่างเงี้ย แล้ว ลงทุนกับเขาอย่างเงี้ย แล้วจะให้ผลตอบแทนที่มากกว่าอย่างเงี้ย แล้วแบบเอาเงินไปลงทุนแต่จริงๆคือไปเล่นการพนันเล่นจนหมดตัว เล่นจนหมดตัว แล้วตอนนี้รัฐบาลเขาก็เลยบอกว่า หน่วยงานของรัฐบาลเขาบอกเลยบอกว่าใครที่ไปซื้อ ที่มันโละขายบ้านโละขายรถโละขายสินค้าแบรนด์เนมอะไรที่มันซื้อมาน่ะ คนที่ไปซื้อจะถูกตรวจสอบเส้นทางการเงินด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้แม่ค้าออนไลน์มันต้องสำเร็จรูปไง คือ ผลิตของมาก็ต้องอวดร่ำอวดรวยมีรถหรู ค่ะคันหนึ่ง40-50 ล้านมีบ้านใหญ่ๆโตๆอวดร่ำอวดรวยเพื่อให้คนเนี่ย เห็นแล้วศรัทธาแล้วก็อยากจะมาร่วมธุรกิจด้วยมาซื้อของไปขาย แล้วเขาก็ทำสำเร็จด้วยเขาก็ประสบความสำเร็จด้วย ประสบความสำเร็จด้วย แต่คนที่ทำแบบตรงไปตรงมาไปไม่ได้ ก็บอกโจรอารมณ์เปลี่ยว ควงปืนจี้ชิงน้ำท่อมจี้ชิงน้ำท่อมทำไมน้ำท่อมถูกจะตายห่า ขับไปแถวไอ้ปทุมธานีนนทบุรีโอ้โหคนขายข้างทางเต็มไปหมด ขวดละ20 บาท เห็นทำเป็นขวดขวดขายจอดเป็นปิกอัพ คันหนึ่งแค่ ถุงขวดละ20 บาททำไมต้องปล้น วันนี้ลอตเตอรี่แอปหนึ่งแอปเลย อัยการสั่งฟ้องเขารับสารภาพหมดเลย ก็คือ วันที่ รับสารภาพหมด เขารับสารภาพหมด แล้วก็เพื่อที่ปรับไป2.6 ล้านบอกว่าเหตุมันเกิดตั้งแต่ปี64แล้ว แล้วเขาเอามันจะหมดอายุความตำรวจเลยรีบสรุปสั่งฟ้องเลย เขาบอกว่า เขาเยอะปรับเพราะว่าเสียเวลาจะได้ไปสู้คดีอื่นไม่งั้นโอ้โหต้องไปขึ้นศาลต้องกี่ร้อยคดี นี่อันนี้นางสาวไทยนางสาวไทย นางสาวไทย ไปพาไปชื่นชมธรรมชาติ นี่เห็นไหมคะคุณผู้ชม โตขึ้นโตขึ้น อีเลิฟรีไปไม่ต้องมา เสือก ช้างลากเย็ดอีเหี้ย ของซื้อก็ไม่ซื้อแต่ชอบมาเสือกไปทำให้ตัวมึงมีแดกก่อนอีเหี้ย ดอกทองตัวเองยังไม่มีแดกเลยเนี่ยจะไม่ถามมึงกูไม่ทำค่ะ ของกูอร่อยอยู่แล้วทำไมกูจะต้องไปแถม ของฉันอร่อยอยู่แล้วไม่ต้องแถมของฉันดีอยู่แล้ว มีแต่คนมาชม เนี่ยลูกสาวของคุณพี่ที่ว่า อยู่เพชรบูรณ์เนี่ยเขาซื้อสลิมลิงไฟเบอร์ ให้แม่เขากินเพราะแม่เขาไม่ถ่ายเลย 3-4 วันแม่เขา80 กว่าเมื่อกี้เขาส่งไลน์มาบอกเลยบอกว่าเนี่ย สลิมลิงไฟเบอร์ดีมากเลย แม่เขาเนี่ย 3-4 วันถึงจะถ่ายทีแล้วก็ถ่ายก็ถ่ายไม่สุด80 กว่าละกินสลิมลิงไฟเบอร์ของแม่ไป2 ซอง5 ชั่วโมงเท่านั้นเองโอ้โหถ่ายเลยตัวเบาเลยตัวเบาเลย เนี่ย เขาบอกว่าโอ้โหดีมากเลยเดี๋ยวต่อไปจะให้แม่เขาแค่กินวันละซองเพราะว่าแม่เขาธาตุหนักนี่เขาถ่ายคลิปมาให้ดูด้วย
ดิ้งไฟเบอร์ เอาแม่ลองชิมดูอร่อยไหมของคุณแม่ดีมาก อ่ะชิมลองชิมซิวันนี้ชงให้สองซอง อร่อยไหม
อร่อย
เออเดี๋ยวลองดูนะว่าจะปวดอึไหมนะ อร่อยไหมสองซองสองซองเพิ่งได้ของ กินอีกโอ้ อร่อยไหม
อร่อย
เออ FC จากเพชรบูรณ์ค่ะ
นี่แล้วพี่คนเนี้ย เขาส่งไลน์เมื่อกี้ว่าแบบแม่ สลิมลิงไฟเบอร์ของแม่ดีมากเลยแม่หนูอะ80 กว่ากินไป2 ซอง5 ชั่วโมงถ่ายเลยเพราะว่าแม่เนี่ย 3-4 วันถ่ายทีถ่ายก็ไม่สุด บอกดีใจมากเลยที่แม่ผลิตออกมาทำให้แม่หนูขี้ออก เราก็ดีใจของกูดีอยู่แล้วไม่ต้องมาแถมอย่ามาเสือกอีเลิฟลี่ไบรท์ใส่หัวไปช้างลากเย็ด ดอกทองชอบเสือก กูขายถูกอยู่แล้ว ขายถูกนี้ก็ไม่มีกำไรแล้วอย่าเสือกอีเหี้ยมึงก็ไปทำเองอีสัตว์ เอาอีกละเดี๋ยวนี่พด
5 วันหนูลงไป3 กิโลแล้วนะแม่ วันนี้หนูกินแค่3 ซองก่อน วันนี้หนูงดเหลือกินแค่3 ซอง จริงๆนะแม่ แม่วันนี้หนูมาชั่งน้ำหนักนะ วันนี้น้ำหนักหนูเหลือ 85.90 แล้วนะแม่
นี่เห็นไหม ของเราดีไม่ต้องมาแถมเหี้ยอะไรหรอกเพราะกูขายถูกอยู่แล้ว คนอื่นเขาขาย590เขาผสมแป้งของกูนี่หัวเชื้อ ของกูขาย200 5กล่อง 1,000 ส่งฟรี 2,000 ได้12กล่องตกกล่องละ170ส่งฟรีแล้วหัวเชื้อ ดูเส เห็นในพดไหมเนี่ยชง3ซองยังเข้มข้นขนาดนั้นแล้วมันอร่อยมันกินไม่ยาก เราขายด้วยคุณภาพเราไม่ต้องไปแบบไป ไม่ได้ไปหลอกให้คนมาซื้อเข้าใจยังเราขายด้วยคุณภาพ ไอ้ของคนอื่นเขามันแบบผสมแป้ง เขาขายแพงเขาก็เลยแบบว่าอ่ะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเขาขายกล่องตั้ง590กูขาย200อีสัตว์ โง่และเสือก ซื้อก็ไม่ซื้อแต่ชอบเสือกแสดงความคิดเห็น นี่ พุงยุบช่วยขับถ่ายผิวใสกล่องละ200ค่าส่ง105กล่อง 1,000 ส่งฟรี12กล่อง 2,000 ส่งฟรีนี่ไลน์ QR code นี่เบอร์โทรสั่งซื้อชื่อบัญชีลีนาจังจันจา 0051108280อันนี้นะคะสลิมดิ้งช็อกโกแลตมอคค่ากล่องละ300 บาทส่งฟรี4กล่อง 1,000 ส่งฟรี10กล่อง 2,000 ส่งฟรีสำหรับตัวแทนจำหน่ายอันนี้นะคะไลน์ QR code เบอร์โทร 0816304622 หรือที่โอนเงินมาที่ธนาคารชื่อบัญชีลีนาจังจันจาเลขบัญชี 0051108280 สลิมดิ้งไฟเบอร์พุงยุบช่วยขับถ่ายขาวใสกล่องละ200 บาท12กล่อง 2,000 กล่องละ170 100กล่องกล่องละ110 บาทโทร 0816304622 หรือไลน์มาที่ @lina.gang อันนี้ QR code นะคะอันนี้เบอร์บัญชีลีนาจังจันจา 0051108280 นะคะ อันนี้สลิมดิ้งเลมอนเบอร์รี่นะคะเป็นชามะนาวผสมตระกูลเบอร์รี่มีสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่กล่องละ200 บาทค่าส่ง105กล่อง 1,000 ส่งฟรี12กล่อง 2,000 ส่งฟรีอันนี้ไลน์ QR code แคปหน้าจอโทร 0816304622 อันนี้สั่งซื้อนะคะโอนเงินมาที่ธนาคารกสิกรไทยชื่อบัญชีลีนาจังจันจาเลขที่บัญชี 0051108280 แม่ลดไป6กิโล กินมาถึงวันนี้25วันลดไป6กิโลก็ดีใจแล้วเดินคล่องขึ้นพุงเนี่ยเมื่อก่อนท้อง9เดือนเนี่ยตอนนี้พุงยุบลงไปเยอะเลยเมื่อก่อนตูดเนี่ยเริ่มอย่างนี้เลย เดี๋ยวนี้ตูดแฟบลงไปแล้วเข้าใจยังกินไม่ต้องไปตัดกระเพาะไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องออกกำลังกายแล้วแก่แล้ว64กระดูกกรอบหมดแล้ว ข้อเสื่อมหมดแล้ว และอันนี้มันดี มันลด คนที่เป็นเบาหวานคนที่เป็นความดันกินได้เพราะว่ามันไม่มีน้ำตาลมันไม่มีไขมันทรานส์มันไม่มีแป้งมันไม่มีคอเลสเตอรอล อันนี้แม่ชงโชว์ตอนเช้าอ่ะโกโก้5 ซองอ่ะอันนี้มันละลายหมดตอนเช้าที่ตอนแม่กินข้าวเช้าไงตอน11 โมงอ่ะ เนี่ยที่แม่ใส่น้ำแข็งอ่ะ5 ซองอยู่ในเนี้ยแล้วมันละลายหมด เนี่ยแม่ก็เอามากิน กินแล้วมันช่วยควบคุมความหิว เนี่ยแม่กินตั้งแต่เช้าใช่ไหมตอน10 โมงใช่ไหมจนถึงเดี๋ยวนี้แม่ยังไม่ได้กินข้าวอีกเลยนะรู้หรือเปล่าเนี่ยพอกินข้าวเช้าเสร็จแล้วแม่จะกินโกโก้เนี่ยอันนี้เดี๋ยวจะดื่มให้ดู เนี่ยเห็นไหมหมดเลย มันช่วยควบคุมความหิวมันทำให้ เราไม่หิวทำให้เราไม่กินไง ไม่กินเราก็ไม่อ้วนไง น้ำหนักมันก็